สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ พามาชมครับ kubota L3608 SP ไถนาครับพี่น้องครับผม แล้วก็กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจ Facebook บ่าวรถไถเงินล้านครับ โอ้ ไถเอามันครับ ไร่ละ 180 ครับ แถวนี้ โอ้ ฟังราคาแล้วตะลึงเลย โอ้ย ยอม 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 ราคาน้ำมันขึ้น 4 ลิตรละ 32 เลยครับ เอา แล้วมาไถราคานี่ มันสิได้หยังล่ะลูกพี่ 180 เนาะ โอ้ย <laughs> ยอมคือกันละเว้ย โอ้ เห็นราคาละส่ายหัวเลยครับ ฝนยังบ่ตกจักเทื่อครับ พื้นที่แถวนี้ เฮ็ดจั่งใดเอา ถ้าบ่หลุด 25 นี่ผมว่าก็โอเคอยู่เด้ครับ ถ้าเป็นพื้นที่อื่นเพิ่นว่าถ้าหลุด 300 บ่ไถว่าซั่น อันนี้ 180 พี่น้อง ฟังบ่ผิดดอก 180 เป็นแคนนี่ล่ะนี่ โอ้ย ไถก็บ่อยากเข้าซ้ำ โอ้ย ขี้หิน มันก็มาสิเข้า <laughs> โอ้ย รถเกี่ยวบ่กล้าเข้าโค้งเลยเนี่ย โอ้ย 180 ก็เฮ็ดบาปแล้วโพด ผู้ใดล่ะเป็นผู้พาหมู่ตั้งราคา มันยังอยู่บ่พี่น้อง ค่าน้ำมัน ผู้ใดเคยไถ 180 เนี่ยครับ พอได้ค่าซื้อตุ๊กตุนใส่หน้ารถอยู่บ่ล่ะอาจารย์ โอ้ <laughs> งึดงึดงึด โอ้ 180 เขาเฮ็ดได้จั่งใดวะ อ่ะ โอ้ บ่จักแนวดอกครับ ผมก็บ่ได้เติมน้ำมันซอยเพิ่นดอก แต่ได้ยินราคาล่ะบ้า คันแม่นลูกค้าผมมีจัก 400 ไร่จ้างเขาไปไถเนาะ ผมเอาส่วนต่าง <laughs> ไร่ละ 70 บาทเนาะ ผมสิไถ 250 ไถ 108 เขาสิปั่นเท่าใดวะ 8 2 16 บ่แม่น ต้องปั่น 220 ปั่น 220 ก็จะเป็น 400 โอ้ ไปกลับไร่ละ 400 โอ้ เอ้า มันก็เข้าส่ำ 180 นี่แหละเว้ย มันก็มันสิเข้าคักกว่านี้เนาะ งึดเพราะหัวสิแตก ทำได้ยังไง จิตใจคุณทำด้วยอะไร หรือว่ารถเบิดงวด <laughs> ได้น้ำมันถืกบ่ ลิตรละ 10 บาทบ่วะ บ่ได้ถามเว้ย แต่ว่าตอนนี้น้ำมันยับขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับ คุมบ่อยู่แล้วราคาน้ำมัน ก็คือ โอ้ย ดีใจนำผู้ใดได้ไถไร่ละ 300 ครับ ไถปั่นไร่ละ 650 ว่าซั่น ไร่ละ 600 โอ้ย ก็เฮือบๆ เขาอยู่ในเนาะคน เฮ้ย ขี้หิน <laughs> โอ้ย เป็นก้อนเป็นก้อนเลย โหดเกิน ว่าสิหาซื้อรถมาไถรับจ้างอยู่ โอ้ย มันบ่ได้ไปแล้วเนี่ย นี่คันสิไร่ละ 180 วัน มันคุ้มกับค่าน้ำมันไหมครับผม ไร่หนึ่งสิเบิดน้ำมันหลายปานใดเนาะ รถ 3640 นี่ ลิตรกว่าๆ นี่บ่ ตีไปไร่ละ 50 บาทไปเนาะ ได้บ่เหรอ กะสิเหลือ 130 เอา ถ้าบ่คิดหยังหลายก็ยังเงินอยู่แล้วครับผม อยากได้เงินหลายก็ไถเอาจักมื้อละ 100 ไร่ โอ้ย แห้งกะด้อก็ยังไถเฮ็ดหยังเด้ล่ะเนาะ โอ้ ดินทรายผงๆ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแน่ก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม